สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันคุณครูมนทิพย์แก้ววันทาจากสกลอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวการินยาสุขใส หัวหน้าสกรตำบลวังสามัคคี สังกัดสกรอำเภอโพนทองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ กลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชนนะคะ แปรรูปจากผลิตภัณฑ์ จากผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ หมู่หนึ่ง บ้านวังม่วยเหนือนะคะ แล้วเราก็จะมาพบกับคุณครูนะคะ ที่เป็นคนส่งเสริมอาชีพผลักดันอาชีพนี้ให้กับชุมชนนะคะ ตามเรามาเลยค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำนะคะ บุคคลสำคัญที่นำอาชีพนี้เข้ามาสู่ชุมชนค่ะ คุณแม่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่จรัสแสงบุภาชาติค่ะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้าน บ้านวังม่วย ตำบลวังสามัคคี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แรงบันดาลใจเนี่ยที่แม่ผลิตผ้าทอมือนี้ขึ้นมาเนี่ยมีคือแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะแม่ถึงผลิตผ้า
แรงบันดาลใจมาจาก
ตัวนี้ขึ้นมา
แต่ก่อนคุณยายยังไม่เสียชีวิต คุณยายเป็นคนชอบทอผ้า
อืม
แล้วก็คุณยายชอบทอผ้า แล้วก็มาเย็บใส่เอง คุณยายบอกว่า
อืม
ผ้าฝ้ายทอมือนี้ใส่สบาย พอดีคุณยายเสียก็เลยอยาก สืบสานภูมิปัญญาเก่าๆของคุณยายไว้
วัตถุดิบที่เรามาใช้ทำลายต่างๆเนี่ย มีอะไรบ้างคะแม่
วัตถุดิบที่เราเอานำมาใช้นะคะ คือจะมีใบสบู่เลือด เราจะให้สีเขียว
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบเพกาค่ะ
อืม
ใบดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง แล้วก็แกะเอาเกสรเขามาโร
อืม
ยตามผ้า แล้วก็ตัวนี้เป็นดอกดาวกระจายค่ะ
เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติหมดนะคะ แล้วแม่คะแล้วประโยชน์ใช้สอยที่เวลาเราผลิตผ้าชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ย ประโยชน์ที่เราจะนำไปใช้สอยมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ใช้สอยคือเป็นผ้าพันคอ แล้วก็เป็นของฝากของที่ระลึกได้ค่ะ
แล้วช่องทางการจำหน่ายของแม่ แม่จำ
คุณแม่จะมีทาง Facebook ชื่อจรัสแสงผ้าทอมือโอท็อปร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะไปออกบูธที่ Impact เมืองทองธานี จะมีงานออกบูธ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะไปออกบูธตามงาน
ค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์นะคะผ้าพันคอแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีกไหมคะคุณแม่คะ
มีผลิตภัณฑ์เป็นหมวก ตัวนี้ก็เป็นหมวกผ้าฝ้ายทอมือเหมือนกันนะคะ
อืม
ตัวนี้ค่ะ จะมีลวดลาย
ค่ะ
แล้วก็มีกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็มีเสื้อค่ะ ผ้าอีโคปรินท์ค่ะ เป็นเสื้อยืด
อืม
ผ้าอีโคปรินท์ค่ะ
และก็ขอขอบคุณนะคะ ชุดของพิธีกรสวยๆนะคะ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ